สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับ อัปเดตเว็บไซต์ตัวนี้ที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ที่เป็นคลิปล่าสุดนะครับของช่องนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ เป็นคลิปนะครับว่า อ่า ผมได้ทดสอบการถอนมาแล้วนะครับ ว่าสรุปว่าจ่ายจริงนะครับ ก็ถอนเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ หลักฐานต่างๆนะครับ อ่า สำหรับที่ผมถอนไปครับผม นี่ก็ใส่ที่อยู่นะครับ จะใส่ที่อยู่ก่อนนะครับ อ่า จะใช้ที่อยู่จากกระเป๋าไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับ Bitkub Binance นะครับ สตางค์โปร Coinbase นะครับ อ่า FaucetPay นะครับ ได้หมดนะครับผม อ่า สำหรับใครที่สมัครแล้วนะครับ ที่ยังไม่ลงทุนหรือ อ่า กำลังนะครับ กำลังคิดที่จะลงทุนนะครับ ก็ อ่า ดูคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการ อ่า เพื่อประกอบนะครับ การตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับผม ครับ ผมได้ทำการลงทุนไป หกสิบสอง นะครับ หกสิบสอง ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ถอนไปนะครับ สิบเก้า ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งมาจากค่าแนะนำนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ สอง ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า ส่วนตัวนะครับ ผมถอนไปนะครับ อ่า สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองสาม นะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองสาม นะครับ อ่า การจ่ายเงินนะครับ นี่ครับ ผมถอนไปนะครับ วันที่นะครับ อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถอนไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนหนึ่ง สองห้าหกหก นะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองสาม ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ใช้เวลาการจ่ายประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ในการถอนนะครับ อ่า โอเคครับ ก็มีเหรียญเข้ามาเรียบร้อยนะครับ สิบเจ็ด นะครับ จุดหนึ่งสองสาม นะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าถอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ได้รับเต็มจำนวนนะครับ ก็ผมถอนแล้วนะครับ จ่ายจริงนะครับ ส่วนข้อนี้มาจากการเชิญเพื่อนนะครับ การแนะนำนะครับ เพื่อนเติมมานะครับ อ่า ค่าแนะนำนะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนนี่เขาก็จะจ่ายทันทีเลยนะครับ เราไม่ต้องไปถอนไปอะไรนะครับ เขาจะจ่ายให้อัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ นี่ครับ อ่า มีเพื่อนท่านนี้นะครับ ลงทุนมานะครับ สิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ผมก็ได้รับเป็นค่า อ่า แนะนำนะครับ อ่า สองจุดสองห้า นะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็บวกเป็นกำลังขุดให้อีก อ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดี เอส นะครับ ก็จะได้สองอย่างนะครับ ก็จะได้ อ่า เราจะได้ค่าแนะนำนะครับ อ่า โดยตรงนะครับ หรือ แล้วเราก็จะได้กำลังขุด อ่า เพิ่มด้วยนะครับ ก็จะได้สองอย่างนะครับ ในการเชิญเพื่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนลงทุนนะครับ แต่หากเพื่อนไม่ลงทุนนะครับ เราก็จะไม่ได้นะครับ ก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับ สนใจนะครับ สมัครเข้ามานะครับ ก็ยังไม่ได้ลงทุนนะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้นะครับ ดูคลิปนี้เป็นการพิจารณานะครับ การตัดสินใจในการฝากลงทุนนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ก็ลงทุนขั้นต่ำนะครับ แค่ สิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ถอนออกที่ สิบเจ็ด ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ถอนที่ สิบเจ็ด ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ฝากเริ่มต้นนะครับ สิบห้า ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คร่าวๆไว้พอแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำคลิป อ่ารีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับ การถอนอ่าให้ดูเฉยๆนะครับว่า อ่าผมถอนแล้วนะครับว่าเขาจ่ายนะครับ แต่มีหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่าถอนได้ไหมจ่ายหรือเปล่านะครับ ก็ อ่าให้ดูคลิปนี้นะครับ ดูคลิปนี้เป็นอ่าการตัดสินใจในการลงทุนนะครับเผื่อใครที่คิดจะกำลังเติม คิดจะเติม คิดจะลงทุนนะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ ผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้ผมยินดีตอบทุกท่านนะครับ อ่าใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามเพื่อจะไม่ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ต่างๆนะครับ จากที่ผมเอามาลงช่องไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ